สำรวจร้านก่อน ร้านกู แต่ว่ากูบ่รู้เลยว่าอีหยังคือหม่องไหน ประตูคือบ่เปิดให้กูบัดนี้ คือเปิดให้แต่คน มันอันนั้นติ๊งนองแล้วคือบ่เปิดจักเทื่อวะ สวัสดีค่ะ โอ้
ได้กินแมว
ว่า โอ้ อาหารคือหลายแต่ว่า
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิด มีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรด สั่งซื้อง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
มาเทื่อใดก็เหลือเต็มสต็อก ขายบ่ได้จักเทื่อ มาซื้อให้แน่นะ ย่างจนดากเปียกจากแห้งไปแล้วนี่ อ่ะ ทางนี้ ทางนี้ โอ้ อยู่ครบ ครบครันเลย ครบครันนี่บ่แม่น มีทุกอย่างอีหลีเด้ครับ แต่ว่าครบครัน ครบเครื่อง อันของมีครบ อันนี้ของขายบ่ออกหรือมีครบนี่ คือเต็มอาญะอยู่ ได้กินแมว ได้กินหมาได้นี่ สำรวจก่อน มาทางนี้ มาทางนี้ อยากออกประตูหลังเนาะ ได้กินไม้แมวอยู่นี่ล่ะ กินหมา หมามาย่างนำหมู่นี่นะ กูว่ากูได้กินคักๆ นี่ ผู้ใดตดวะ มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ อาหารคือหลายแต่ว่า ขนาดกูเป็นเจ้าของร้าน กูยังได้จ่ายเงินอยู่ ถนนเป็นตะแล่นแต่ว่า นั่น ปิดร้านอีกแล้วถนน โอ้ เปิดให้แต่คนตัวนี้
ไปจัดของ
เจ้าของร้านก็บ่เปิดให้
ถอยหลังก่อน
จะไปโบกให้มันเปิดไหมล่ะ นั่นออกแล้วแหละบัดนี้
จัดของ
ย่างเลาะกันบัดนี้
ไปทำงาน
ครับ อิหยังนี่
ทำงาน
มีหยังให้ซอยบ่
มาทำงาน
ที่จริงบ่ต้องใส่เชือกจูงก็ได้ รู้อยู่หม่อง ย่างเลาะกันบัดนี้ นั่น โอ้ โอ้ หม่องนี้สกปรก บ่อยากไป เพิ่งอาบน้ำมา ฝนก็ตก สกปรก โย่ง อ้าว โย่ง เอาไปย่างเล่นไปโย่งปะ ทางนี้ บ่รู้แล้ว จักมึงจูงกูหรือกูจูงมึงตอนนี้ เข้าร้าน เข้าร้าน ร้านไผ เอาร้านทางนี้ โอ้ย กูเข้ามาแล้วร้าน
มันบ่นิ่ง เอาข้าวเจ้า
มาดิ ทำไปซองก่อน อย่าไปเยี่ยวใส่หน้าร้านเขา มันนึกว่า เอาว่าแม่นร้านเฮาตีหม่องนี้ เยี่ยวบ่ได้บ่
มาตรงนี้
นึกว่าร้านเฮาเนาะ จับดีๆ เด้อโย่ง หลุดไปแล่นหันบ่หันหลังเลยเด้นี่ เสาไฟไผนี่ อันนี้เสาไฟนี่ จองแล้วเสานี่ จองนี่ จอง นี่จองสองเสา ไง เอากระจูงเนาะ กระพาออกมาชมโลกเนาะ ไปโยง โอ้ย จะมันขัดใจคัก
โอ้ยลบอีกโต นะ ขายสามล้อซอยเพิ่นบ่มื้อนี้
อะ
ขายสามล้อ
ผู้สามล้อ ไปใช้แล้วบัดนี้ หาจองก่อน ได้กินหมานะหมู่นี่เนาะ โอ้ อุดรมันเป็นจังซี่บ่ อุดร โอ้ มันคือเจริญกว่าบ้านเฮาวะ สักไข่ง่ายมาอยู่แต่โดนแล้วเนาะ ว่ามันมาอยู่ในเมืองเนาะ
แม่ กูอยากได้รถไฟฟ้าแม่
อย่าจอง อย่าจอง เอาบ่พาไปทางบุญได้บ่ กลับมานี่ กลับมานี่ พอแล้ว มันไปไกลแล้ว พอแล้ว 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 มันไปไกลแล้ว คือขัดใจใช่ปะ